ความละลายห้ามนะครับ สุกไม่สุกนะครับพี่น้อง คอยท่าแลกันต่อเดียว ว่าน่าจะสุกที่ลบมั่งเลยว่ะ แล้วก็ร่วนมาเองนะครับ ลานเทสะเทือนไปเลยนะครับ เรื่องก็ว่าลานเทสะเทือน
อ๋อ เดี๋ยวมาแล้วครับ อ๋อ
ลานเทสะเทือนเลย
ถึงแล้วครับ
แตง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  ลานเทสะเทือนเลยเนาะ ว้าว
ไม่มา มาเลย ผมเดี๋ยวบอก ตัวนี้ว่ามันเนี่ยมา ที่มันเนี่ยเก็บเพื่อรับเต็งมาแล้ว พูดแบบว่าเดี๋ยวก็ ว่าพูดตลอดถึงงานน้ำหน้าเลยน้ำหลักแต่ก็ ลุกตัวที่เดียวเลย เจ็ด เอาเลยไป ลุกขึ้นมาเลยนะ มันต้องมาวัดช่วยเอง มันไปโรงเรียนบ้างไหม ไปเรียนเด็กบ้างเหรอ ต้องฟังเพลงอะไรกัน